Jane.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกเก็ตมาเกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy คลิปนี้ครับผมเราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญเหตุผลที่แท้จริงของการเลิกราของทอและ Jane Foster ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้ Jane Foster ที่รับบทโดยนาตาลีพอร์ตแมนหายไปและก็กลับมาอีกครั้งใน Thor Love and Thunder พร้อมกับบทบาทใหม่ของเธอครั้งนี้นั่นเองซึ่งเรื่องราวในคลิปนี้เป็นข่าวเก่าที่ผมกลับไปค้นคุยกลับมาแล้วต้องบอกเลยว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างน่าสนใจมากๆก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไปด้วยนะครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่ภาพยนตร์ MCU ในเฟสแรกครับในยุคปลุกปั้นนั้นเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากพอสมควรของ MCU เลยนะครับหนังบางเรื่องมีปัญหาและนักแสดงบางคนก็เช่นกันที่ต้องออกจากบทไปกลางคันซึ่งดูเหมือนว่าก็น่าจะปรับเปลี่ยนได้ทันก่อนที่อะไรๆมันจะเริ่มลงตัวนะครับรวมไปถึงภาพยนตร์แฟรนไชส์ชุดทอด้วยเช่นกันที่น่าจะมีปัญหาอยู่ในโซนกลางๆแต่ถ้าเมื่อเทียบสามฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ในการก่อร่างสร้างตัว MCU ขึ้นมาอย่างไอรอนแมนกัปตันอเมริกาและทอก็ถือว่าภาพยนตร์ชุดทอนั้นเป็นภาพยนตร์ที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคำวิจารณ์ที่เปิดตัวภาคแรกดูดีเลยทีเดียวครับแต่ก็ต้องมาพลาดเอาในภาคที่สองซึ่งสวนทางกับอีกสองฮีโร่ที่ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆในส่วนของรายได้เองก็เช่นกันแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในระดับที่แย่แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่เป็นที่พอใจนักเพราะเมื่อเทียบกับสองฮีโร่อีกแล้วทอนับว่าเป็นแฟรนไชส์ที่ทำรายได้ได้น้อยที่สุดนั่นแหละครับในช่วงนั้นทอน่าจะเป็นตัวละครเดียวที่ยังหาทิศหาทางของตัวเองไม่เจอจนได้ภูมิกับอย่างไทก้าวากิติที่เข้ามาทำทอแร็กนาร็อกในภาคที่สามจนสามารถกู้หน้าชูตาให้ฮีโร่คนนี้กลับมาในเส้นทางที่ควรจะเป็นได้ในที่สุด
เราจะไม่ใช้มุกตามหมอ
ตาหมอได้โปรดน้องข้าจะตายแล้ว ตาหมอมาช่วยเขา เออคลาสสิก
นั่นแหละครับทิศทางที่ควรจะเป็นไปเวจากจากวงวงแล้วมันไม่ work ก็เล่นมันซะอย่างนี้นี่แหละครับพูดมาซะยาวเข้าเรื่องสักทีนะครับผมเหตุผลที่แท้จริงของการเลิกรากันระหว่าง God of Thunder และนักดาราศาสตร์อย่าง Jane Foster สืบเนื่องมาจากปัญหาของทิศทางของหนังในแฟรนไชส์ชุดนี้นี่แหละครับซึ่งมันก็อยู่ในภาคที่สอง Thor The Dark World นั่นเองที่มีปัญหาพอสมควรจากบทความของทาง Screen Rant ได้เขียนเอาไว้ว่าตัวละครทอและเจนดึงดูดใจผู้ชมในทอภาคแรกได้ดีมากแต่ทว่าสายสัมพันธ์นี้ไม่เคยได้รับการพัฒนาที่มากพอที่จะทำให้การกลับมาพบกันอีกครั้งตื่นตาตื่นใจได้อย่างที่ควรจะเป็นใน Thor The Dark World นั่นเองแม้ว่าพวกเขาจะมีช่วงเวลาและ airtime ระหว่างกันมากพอ แต่บทบาทของ Jane Foster ในหนังเรื่องนี้กลับทำให้นาตาลีพอร์ตแมนที่รับบทนี้ดูด้อยตลอดทางเรื่องเธอกลายเป็นคนป่วยซีนโรแมนติกก็มีน้อยนิดซะเหลือเกินแถมบทบาทในเรื่องยังถูกทางให้ห่างระหว่างชนชั้นอีกด้วยความรักของเทพและมนุษย์เป็นเรื่องที่ไม่สามัญทั่วไปความรักที่เรียบง่ายและธรรมดามันเลยแสดงออกมาได้น้อยและเข้าถึงผู้ชมได้ยากแม้ว่านักแสดงอย่างคริสแฮมเวิร์ธและนาตาลีพอร์ตแมนจะมีความสามารถอย่างมากแต่เคมีของทั้งคู่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะยกระดับเนื้อหาของเรื่องให้เข้าถึงความรักบางทีถ้าเพิ่มเวลาของคู่นี้เข้ามาอีกนิดหน่อยและแสดงให้เห็นถึงความรักที่แสนธรรมดามีปัญหาระหว่างกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างผู้ชมคงสนใจมากกว่านี้จริงๆซึ่งนี่น่าจะเป็นบทความที่น่าจะพูดถึงสคริปต์ของหนังที่ไม่ค่อยได้ให้ความสัมพันธ์ใน part ของความรักสักเท่าไหร่ซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นครับของสาเหตุของการเลิกกันเพราะส่วนสำคัญมันอยู่ตรงนี้ตามรายงานครับนาตาลีพอร์ตแมนตอนนั้นเธอกำลังพิจารณาที่จะหยุดพักจากการแสดงเพื่อใช้เวลาอยู่กับน้องอาเลฟลูกคนแรกของเธอนั่นเองครับที่ลืมตาขึ้นมาดูโลกในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด แน่นอนว่าทอภาคแรกเข้าฉายไปแล้วเลยทำให้ในขณะนั้นเองมาเวลก็ได้เสนอข้อตกลงใหม่ให้กับเธอที่จะชักชวนให้นาตาลียังคงสนใจบทบาทของ Jane Foster ในทอภาคที่สองโดยการเสนอผู้กำกับหญิงอย่างแพตตี้เจนสกินมานั่งเก้าอี้กำกับทอภาคที่สองซึ่งเธอคนนี้ครับเป็นนักเคลื่อนไหวและเป็นผู้สนับสนุนให้มีความหลากหลายที่เพิ่มขึ้นในวงการฮอลลีวูดและเธอยังเป็นหญิงแกร่งที่พูดในที่สาธารณะด้วยวาจาอันฉะฉานเกี่ยวกับวิธีการที่ตัวละครหญิงถูกล้อมกรอบโดยภาพยนตร์ที่มีผู้ชายเป็นใหญ่ผู้กำกับคนนี้ครับเลยเป็นสิ่งที่นาตาลีพอร์ตแมนสนใจมากๆที่จะได้ร่วมงานกับผู้กำกับหญิงคนนี้แต่แล้วครับหลังจากที่นาตาลีพอร์ตแมนโอเคที่จะกลับมาสานต่อในทอภาคที่สองเพียงไม่กี่เดือนต่อมาเท่านั้นครับ Marvel Studio และผู้กำกับหญิงแพตตี้เจนสกินก็แยกทางกันซะแล้วโดยให้เหตุผลว่าความครีเอทีฟไม่ตรงกันซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุผลสามัญของ MCU อยู่เหมือนกันนะครับเพราะ Doctor Strange ภาคล่าสุดก็โดนแบบนี้เช่นกันโดยความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ตรงกันนี่แหละครับพลอยทำให้นางเอกหญิงอย่างนาตาลีพอร์ตแมนเซ็งเป็ดไปด้วยเช่นกันไหนไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ท้ายที่สุดครับนาตาลีพอร์ตแมนก็ต้องเล่น Thor The Dark World ที่ได้ผู้กำกับอลันเทเลอร์เข้ามากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้จนเกือบจะปังปีนาศครับส่วนนาตาลีพอร์ตแมนผมว่าคงมีเคืองแน่ๆแล้วตัวเธอเองก็ค่อยๆ fade ตัวหายไปแม้ว่าใน end credit ของ Thor The Dark World ยังอยากจะคงความสัมพันธ์ของ Thor และเจนเอาไว้ให้กลับมารักกันดังเดิมแต่มันก็เท่านั้นแหละครับเพราะหลายปีต่อมาเราไม่เคยเห็น Jane Foster ปรากฏตัวอีกเลยส่วนแพตตี้เจนสกินครับก็ตรงไปปักธงของเธอในค่ายคู่แข่งอย่าง ดี ซี จนสามารถทำหนังซูเปอร์ฮีโร่หญิงเรื่องแรกของยุคนี้อย่าง Wonder Woman ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายเสียดายมาแล้วครับ MCU และหลายปีต่อมาเลยครับ ในปี สองพันสิบหก ในช่วงเวลาที่มีการถ่ายทำภาพยนตร์ทอภาคที่ สาม นาตาลีพอร์ตแมน ก็ถูก Wall Street Journal จ่อไมค์ถามว่าเธอได้อยู่ร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้ไหม นาตาลีได้บอกว่ามาเวลไม่มีแผนที่จะรู้ว่าจะใช้ตัวละครของเธออีกเมื่อไหร่ และเท่าที่เธอรู้ เธอทำเสร็จแล้ว เธอหมายความว่าเธอไม่รู้ว่าวันหนึ่งพวกเขาจะขอให้เธอไปร่วมกับ Avengers เซเว่น หรือไม่ เธอไม่รู้จริงๆ แต่เท่าที่รู้ ตอนนี้คือเธอทำเสร็จแล้ว มันเป็นสิ่งที่ดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ MCU ตอบแบบดาราออกแนวเคืองๆอยู่นะครับแบบนี้ นั่นแหละครับ จนแล้วจนรอดใน Thor Ragnarok เราก็ไม่ได้เห็น Jane Foster ที่รับบทโดยนาตาลีพอร์ตแมนไปเลยโดยปริยาย และการหายไปของเธอในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับยังไร้ประสิทธิภาพมากด้วย เหมือนจะไม่มีการใส่ใจอะไรเลย พอในหนังมีการพูดถึงเพียงแค่ประโยคสั้นๆ แบบทิ้งๆขว้างๆเกี่ยวกับการเลิกราของทอและเจนเท่านั้น
เสียใจด้วยนะที่โดนเจนทิ้ง
ไม่ได้โดนทิ้งรู้ไหม ฉันทิ้งเธอก็เลิกกันด้วยดี
เคืองแหละ ยังไงต้องเคืองแน่ๆ ขนาดใน Avengers Endgame ครับ ยังดึงเธอกลับมาเล่นไม่ได้เลย ตอนที่พี่ทอถังเบียร์ย้อนเวลากลับไปในแอสการ์ดปี สองพันสิบสี่ มีฉากของ Jane Foster อยู่ด้วย ซึ่งนั่นไม่ใช่การกลับมาของเธอนะครับ แต่เป็นการใช้ footage เก่าที่เป็นลิขสิทธิ์ของทางค่ายใน Thor The Dark World นำกลับมาใช้ใหม่นั่นเอง นั่นแหละครับ ผมว่ายังไงก็ต้องมีเคือง ซึ่งมันก็ได้กลายเป็นเหตุผลที่แท้จริง ที่ทำให้นางเอกของทอต้องหายไปในภาคที่ สาม จนเป็นเหตุที่ทำให้ต้องเลิกรากันไป อย่างที่เรารู้กันในทุกวันนี้นั่นแหละครับ
As the one and only Thor. Oh, spoke too soon.
Jane?
และการกลับมาของเธอในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นผลพวงมาจากการประสบความสำเร็จของผู้กำกับไทก้าวากิติ ที่สร้างศรัทธาและเชิดหน้าชูตาให้กับ God of Thunder อีกครั้ง ใน Thor Ragnarok ดูเหมือนว่าผู้กำกับคนนี้จะเข้าไปเจรจากับนาตาลีพอร์ตแมน ซึ่งเขาได้เสนอ big project ให้กับตัวละครเดิมของเธอ จนทำให้เธอนั้นต้องตัดสินใจกลับมาได้ในที่สุด ซึ่งก็เป็นอย่างที่เราเห็นครับบทบาทของ Jane Foster หลังจากที่เราได้รู้และได้ดูจากตัวอย่างที่ถูกปล่อยออกมาถึงสองอันแล้ว มันได้เปลี่ยนไปจากเดิมมากโขทีเดียวครับ เธอมีพลังเทพ และการกลับมาในครั้งนี้ของเธอ ก็น่าจะสมดังที่ตั้งใจเอาไว้ ที่นาตาลีมุ่งมั่นปั้นมันตลอดมา เหมือนครั้งที่อยากจะให้ผู้กำกับแพตตี้เจนสกินเพิ่มความหลากหลายในการทำให้ตัวละครหญิงดูเด่น แล้ววันนี้มันก็เป็นเช่นนั้นแล้วครับ บทบาทที่ผู้หญิงสามารถดูแลตัวเองได้ ทัดเทียมกับผู้ชายได้ และไม่ได้เป็นคนอ่อนแอในสายตาของใครอีกต่อไป Jane Foster The Mighty Thor นั่นเองครับผม
Just my first bad guy.
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องเก่าๆของ MCU ที่สืบเนื่องกันมา แม้ว่า MCU จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่พวกเขาก็ไม่เคยเลยที่จะเดินบนทุ่งลาเวนเดอร์ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับ ซึ่งอาจจะเป็นโชคดีก็ได้ ที่ทำให้ตัวละครอย่าง Jane Foster กลับมาโลดแล่นบนจอภาพยนตร์อีกครั้ง ในบทบาทของหญิงแกร่งพลังเทพ ต้องรอชมภาพยนตร์ครับผม ว่าหนังเรื่องนี้จะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน และนาตาลีพอร์ตแมนจะทำในสิ่งที่เธอตั้งใจเอาไว้ได้หรือไม่ เพราะปัจจุบันนี้นาตาลีในวัย สี่สิบ ปี เธอเองก็ไม่ได้เล่นหนังอะไรพร่ำเพรื่อมากแล้ว คงประมาณว่าถูกใจจริงๆ ถึงจะรับเล่น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากมีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดไป ผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นส่วนไหนที่อยากจะเพิ่มเติม คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยครับผม ก่อนจะจากกันไปครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ